พาน้องเพิ่นไปซื้อปี้จักหน่อย อันเนี้ย ลงมาเดียวกันเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เอาน้องนะ นี่ สลันเนาะ ให้น้องเพิ่นไปซื้อปี้จักหน่อย นี่พี่น้อง อันนี้เป็นสถานที่ ให้น้องเพิ่นไปซื้อ เอา ถ่าน้องเพิ่นอยู่นี่ คนบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้ คนกะมาเรื่อยๆ เนาะ บ่ค่อยหลายปานใด อันนี้บ่าวแนวกะคือสิบอกกับพี่น้อง บ่าวแนวกะเฮ็ดคลิปสอนไปนำ คลิปกินคลิปเที่ยวนำ คลิปสอนไปนำพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวจะให้มาเบิ่งวิธีเนาะพี่น้อง การเข้า อันนี้คือบ่อนเข้าเด้อพี่น้อง เข้าไปสถานีสนามไชเนาะ สถานีสนามไชเด้อเนาะ เอาน้องเบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่อย นี่ให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งดู เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบใด วิธีเข้า เข้าแบบใด
เอาอันนี้ไปแปะ
เว้าแฮงแน่
เอานี่แปะ
บ่แปะมันก็สิเปิดพี่น้อง ถ้าบ่แปะนี่บ่เปิดได้น้องเนาะ ถ้าบ่แปะมันก็ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวแนวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย เป็น EP ที่ 4 พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ EP ที่ 4 เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวก็มากับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็อยู่ข้างหลังบ่าวแนวเนาะพี่น้อง พาเพิ่นมาเนาะ น้องเพิ่นมาย่างแถวสนามหลวงเด้อพี่น้องเด้อ เอาสบายดีแน่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้พาน้องสาวเพิ่นมาย่างแถวสนามหลวงพี่น้อง พาเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้เฮาก็มาจากอุโมงค์พี่น้อง อุโมงค์ใต้ดินขึ้นมาก็สิมาย่างทางพี้พี่น้อง ย่างมา เฮาว่าสิไปหาข้าวกินกันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ยมากับน้องสาวหล้ามื้อนี้ ขอให้เพิ่นมาออกกล้องนำมื้อหนึ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยอยากให้เพิ่นมาเป็นนางเอกในช่องสักมื้อนะ ความหมาย มื้อนี้มาเนี่ยก็เลยโอเคว่ะ ก็เลยได้เชิญเพิ่นมาเข้ากล้อง เฮาสิไปไสกันต่อกันน้อง ไปไสกันต่อ <laughs> น้องสาวเพิ่นก็บ่ฮู้ เขตนี้เพิ่นบ่ค่อยฮู้ เขตนี้เพิ่นบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะน้องเนาะ
บ่ฮู้
ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นแหละน้องเอ้ย ก็คือหลายๆ คลิปอะไรเพิ่นก็ตกใจพี่น้อง ที่บ่าวแนวพาไปเบิ่งหลายๆ บ่อนก็เพิ่นก็ตกใจอะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องบ่าวแนวกับน้องสาวก็เนี่ยพี่น้อง หาเลาะ เพิ่นว่าสิพาไปกินข้าวจักหน่อยพี่น้อง พาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำจักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เฮาก็บ่ทันเจอบ่อนที่บ่อนกินข้าวพี่น้อง ว่าอยู่ไส สิย่างไปนี่แหละพี่น้อง ไปหาเพิ่น น้องอยู่ไสก็ อยู่แถวไสก็
จรัญ
แถวจรัญเนาะ ว่าสิแวะไปกินข้าวแถวนั้นแหละพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเข้าวัดอรุณเนาะน้องเนาะ แต่บังเอิญมันแดด แดดมันยังแฮงอีหลีพี่น้อง มื้อนี้หน้าก็เริ่มไหม้แล้วบ่จักนี่
ไหม้แล้ว แขนก็ไหม้
รู้สึกว่าฮ้อนโตเนาะ ออกฮ้อนแบบ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้โอกาสพาน้องเพิ่นมาเที่ยว น้องเพิ่นพาบ่าวแนวเที่ยว บ่าวแนวพาน้องเพิ่นเที่ยวพี่น้อง สลับกันไปกันมา มื้อนี้ก็นี่แหละเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง
เสื้อนี่บ่ได้นัดกันมาเด้นี่
<laughs> เสื้อบ่ได้นัดกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าใส่สีคือกัน
คือกัน
บางคนอาจสิว่าผู้บ่าวผู้สาวกัน บ่ได้แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
อ้ายน้อง
เออ เป็นอ้ายเป็นน้องกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลาวลูกลุง
เออ นี่แหละไอ้เนาะ ครับ บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็พาเพิ่นมา เดี๋ยวสถานีข้างหน้านี่แหละเนาะ ตอนแรก
ไปนั่งสถานีใด
เด้ข้างหน้าเนี่ย สถานีนี่ ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปจักหน่อยบ่ นี่สถานีนี่ ดีเด้ โอ้ แดดสุดยอดเลย บ่ต้องห่วง
ตากเนื้อเด้เนาะ
น้องไป บ่ต้องห่วงคำว่าแดด โอ้โห พี่น้อง สถานีเนี่ยพี่น้อง นี่แหละสถานีแหละน้องนี่ ไปน้องไป ลงก่อนเลยเจ้า
มันฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย โอ้โห แดดมันแฮงเกิน อันนี้ก็สถานีสนามไชนี่แหละพี่น้อง โอ้ เป็นไงเนาะ เย็นบ่ ลงมาเริ่มรู้สึกเย็นยัง สิพาน้องเพิ่นไปขึ้นรถไฟฟ้าพี่น้อง เขาบอก บ่เชิงว่าพาน้องเพิ่นไปดอก น้องเพิ่นน่ะพาข้อยไปเนาะ <laughs> เออ ฮ้อนแฮงแล้วเนาะ แดดแฮงอีหลีซุมื้อนี้ แดดนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้พาน้องเพิ่น โอ้ย แดดสุดยอดเลยว่ะพี่น้อง อีหยังน้องนี่
มันกระดูก
อีหยังก็ กระดูกสัตว์บ่ ไปไสก็น้อง บ่อนน้องอยู่ไสก็ สลันเนาะ โอเค ไป เข้านี่ตั๊ว เข้านี่ตั๊ว
นี่
เออ เดี๋ยวพาน้องเพิ่นไปซื้อปี้จักหน่อย อันเนี้ย ลงมาเดียวกันเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน เอาน้องนะ นี่ นี่ สลันเนาะ ให้น้องเพิ่นไปซื้อปี้จักหน่อย นี่พี่น้อง อันนี้เป็นสถานที่ ให้น้องเพิ่นไปซื้อ เอา ถ่าน้องเพิ่นอยู่นี่ คนบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้ คนกะมาเรื่อยๆ เนาะ บ่ค่อยหลายปานใด อันนี้บ่าวแนวกะคือสิบอกกับพี่น้อง บ่าวแนวกะเฮ็ดคลิปสอนไปนำ คลิปกินคลิปเที่ยวนำ คลิปสอนไปนำพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวจะให้มาเบิ่งวิธีเนาะพี่น้อง การเข้า อันนี้คือบ่อนเข้าเด้อพี่น้อง เข้าไปสถานีสนามไชเนาะ สถานีสนามไชเด้อเนาะ เอาน้องเบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่อย เออ นี่ให้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งดู เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบใด วิธีเข้า เข้าแบบใด
เอาอันนี้ไปแปะ
เว้าแฮงแน่
เอานี่แปะ
เออ ພໍແປະມັນກໍຊິເປີດພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ແປະນີ້ບໍ່ເປີດເດ້ນ້ອງເນາະ ຖ້າບໍ່ແປະມັນກໍຈະບໍ່ເປີດເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວแนว เป็นไงน้อง สถานีเจ้าเคยมายัง
ໂອ້ ມັນແປກໝູ່.
ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າເຄີຍມາແລ້ວບໍ່? ຕົກໃຈບໍ່ລະບາດນີ້? ຮະ ເຈົ້າເບິ່ງດູ.
ຢາກຄືລາຍວັດເນາະ.
ອໍ ຄ້າຍໆວັດຫຼືຄ້າຍໂຮງແຮມນ້ອງ?
ຄ້າຍ
ໆ ອ້າຍວ່າມັນຄືໂຮງແຮມໃດ໋.
ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໂຮງແຮມ.
ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໂຮງແຮມບໍ່? ໂຮງແຮມຫ້າດາວຈັ່ງຊີ້ ໂຮງແຮມໃນຫ້າງຈັ່ງຊີ້ ເຄີຍບໍ່? ເປັນໃດ ປະທັບໃຈບໍ່ມາຄັ້ງນີ້?
ປະທັບໃຈ.
นี่คือสาวลาวนะครับนะ ໄປ ຍ່າງພາພີ່ພານ້ອງເຮົາທ່ຽວຈັກໜ້ອຍກ່ອນເນາະ ພາພີ່ພານ້ອງເຮົາທ່ຽວຈັກໜ້ອຍກ່ອນ. ລົງແລ້ວບໍ່? ຊິລົງໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປທາງໃດ?
ຮະ?
ໄປທາງໃດ?
ລົງນີ້ແຫຼະນ້ອງເອີຍ ໄປ. ມື້ນີ້ສາວลาวพาเที่ยวพี่น้อง มาสอนวิธีการขึ้นรถไฟฟ้า MRT ບໍ່ນ້ອງ? MRT ເນາະ ລົດໄຟຟ້າ MRT ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ
ແຕ່ກີ້ເຮົາກໍບໍ່ເປັນເດ້ ເຮົາຖາມເຂົາເຈົ້າ.
ແຕ່ກີ້ເປັນບໍ່? ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເປັນນີ້ກໍສາມາດສອບຖາມໄດ້ເນາະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ຖ້າເຮົາບໍ່ຖາມມັນບໍ່ຮູ້ເດ້ ແມ່ນບໍ່ລະ? ບາງຄົນບອກ ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າ ບໍ່ກ້າຂຶ້ນ ໜຶ່ງ ບໍ່ກ້າຖາມນີ້ ບໍ່ຖາມແລ້ວເຈົ້າຊິຮູ້ບໍ່ລະ ວ່າຊິໄປໃສໄປໃສ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ຄືຕອນນັ້ນເຮົາໄປ
ຮະ?
ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ເດ້ ເຮົາຖາມເຂົາເຈົ້າ ຖາມ
ເອີ
สถานีนี้ลงที่ไหนคะ ເຂົາກໍຕອບ ເຂົາເຈົ້າກໍສື່ສານເກັ່ງ.
ແນ່ ອັນນີ້ຄືເປັນການຮຽນຮູ້ທີ່ດີ. ແຕ່ກີ້ອ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ອ້າຍກໍສອບຖາມເຂົາເຈົ້າຄືກັນ.
ເນາະ.
ເອີ
ມັນບໍ່ອາຍ ບໍ່ຕ້ອງ
ຊິໄປອາຍເຮັດຫຍັງ? ຢາກຮູ້ກໍຕ້ອງຖາມແມ່ນບໍ່ລະນ້ອງ? ເຂົາເຈົ້າຢາກຮູ້ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ຖາມ ມັນກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດ. ມື້ນີ້ບ່າວแนวກັບນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ພາພີ່ພານ້ອງມາລອງຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນ ຫຼືວ່າລົດໄຟຟ້າ MRT. ໄປທາງໃດລະນ້ອງ?
ອິດສະຫຼະພາບ.
ເຈົ້າໄປເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ຕວດສອບດູມັນແມ່ນບໍ່? ຖ້າບໍ່ແມ່ນກໍຄ່ອຍຂຶ້ນຄັນໜ້າ. ພີ່ນ້ອງ ບ່າวแนวພານ້ອງເພິ່ນມານັ່ງ.
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ໃສກ່ອນ?
ຕອນເຮົາຢູ່ໄອ້ສະໜາມໄຊເດ້.
ສະໜາມໄຊ.
เนี่ย สถานีสนามไช ท่าพระ ประสิทธิ์ อันเนี้ย สิทธิภาพ ท่าพระ แล้วก็ อิหยังนี่ บางหยัง บางไฟ
บางไผ่ ไม่ใช่ เฮาต้องนี่ เฮาต้องอยู่จรัญ 13 เฮาต้องไป
จรัญบ่แม่นฝั่งนี้บ่?
แล้วก็
ເອີ ເຈົ້າຕ້ອງໄປລົງທ່າພະ. ເອີ ດຽວໄປທ່າພະກັນນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າໄປຕໍ່ລົດຢູ່ຫັ້ນບໍ່? ໄປຕໍ່ລົດຢູ່ທ່າພະບໍ່?
ຖ້າໄປຮອດກໍບໍ່ໄດ້ຕໍ່ ເພາະວ່າທ່າພະມັນຢູ່ ສົມມຸດຮອດເຮົາແລ້ວກັບສະຖານີໜຶ່ງກັບທ່າພະ ເຮົາກ່ອນ.
ໂອ້ ຮອດເຈົ້າກ່ອນບໍ່? งั้ນກໍໄປເສັ້ນນີ້ຕົວະຊະ ກໍໄປລົງແຄ່ 2-3 ສະຖານີເອງເດ້. ລຸມພິນີຢູ່ໃສວະບາດ? ພີ້ ລຸມພິນີຢູ່ພີ້.
อ๋อ สีลม เฮ้ย ลุมพินีอยู่พี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสถานีเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอา ตกลงเฮาสิไปลงจรัญเนาะ แต่ว่าสถานีจรัญมันคือบ่มี
จรัญ 13 มันบ่มีนี่นะ
อ๋อ มีแต่ท่าพระตั๊ว
มีแต่ท่าพระ ลงท่าพระ
เออ ลงท่าพระค่อยต่อรถไปอีกทีนึงเนาะ ฮะ
แม่น
โอเคพี่น้องเอ้ย นี่คือสาวลาวเด้อพี่น้อง เพิ่นสิพาไปจรัญเนาะ ว่าบ่อนเพิ่นอยู่หั้นแหละ บ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เฮาก็สิไปกินข้าวอยู่หั่นเนาะ กินข้าวอยู่หั่นกะ บ่าวแนวก็สิได้ไปส่งเพิ่นอยู่หั่นพี่น้อง แล้วบ่าวแนวก็จะได้ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ไปหาหมู่คู่ถ่ายคลิปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หลายคน เอา เดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึง เบิ่งอีกทีนึงเนาะน้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย หลังจากพี่น้อง บ่าวแนวกับน้องเพิ่นก็ได้ลงมาจากสถานีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ออกพี้น้อง อยู่ไหน ตอนนี้เฮาก็ลงมาจากสถานีเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็จะมาหยอดเหรียญตรงนี้พี่น้อง เพื่อออกจากสถานีนี้ แล้วเฮาสิไปหากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวกับน้องสาวเพิ่นจะไปหากินข้าว ตอนนี้หิวข้าวแล้วน้องเนาะ
ไปทางนี้ ไปทางนี้
พี้ พี้ พี่น้อง
ทางนี้
แม่น เฮ้ย แม่นบ่ล่ะน้อง เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งก่อน แม่นแหละ ทางนี้ ทางนี้
เอ้า คนทางนี้ก็บ่จัก
<laughs> ตอนนี้เฮาหิวข้าวกันแล้วพี่น้อง จะไปหาแวะกินข้าวจักหน่อย แล้วก็สิส่งน้องเพิ่นกลับ แล้วบ่าวแนวก็จะไปหาเพื่อนอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็จะไปหาเพื่อนอีกทีหนึ่งพี่น้อง ก็จะไปหาทีมงานซุมบ่าวเต้ยพล <laughs> อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยจะพาน้องมาหากินข้าว เป็นจั่งใดน้อง เมื่อยบ่มื้อนี้
เมื่อย
เมื่อยแฮงบ่ เบิดมื้อเลยไปเนาะ โอ้ย ตายแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความยาก เพื่อสิได้ถ่ายบรรยากาศครับพี่น้อง พี่น้อง ไปทางพี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ถ่ายน้องสาวเพิ่น ถ่ายน้องสาวเพิ่นมาออกกล้องนำมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ถ่ายน้องสาวเพิ่นมาออกกล้องนำ ผู้ใดอยากติดตามเพิ่นก็สามารถไปติดตามทาง ตต. ได้พี่น้องเอ้ย ทาง ตต. ได้เลย มีช่องทางเดียวเนาะ เพจเฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กกับ ตต. ชื่อเดียวกันบ่น้อง ชื่อเดียวกันเนาะ
ชื่อเดียวกัน อยากเป็นเพื่อนกัน แอดมา
เพื่อนแอดมาเนาะ บ่คุยน้องเนาะ
บ่คุย
แอดมาพูดคุยกันได้ ทักทายเป็น FC ได้เนาะ ผู้ใดอยากเป็น FC น้องเพิ่น
มีช่องทาง
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่ ทางพี่เด้อ จื่อจั่งใดล่ะ นั่งวินบ่ หรือว่าย่าง ย่างเพื่อสิฮอดเด้ เอาพี่น้อง บ่าวแนวกับน้องเพิ่นก็สิไปหากินข้าวจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เจอกันร้านอาหาร เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะน้องเนาะ โอเค